ไม่ต้องเอาถึงก็ได้
เอาเลขท้ายสามตัวก็ได้ เลขหน้าก็
เป็นน้ำมันนะ
กลิ่นเป็นยังไง
กลิ่นมันจะเป็นคาวๆอะครับ เหมือนไขมันนะครับไขมันสัตว์
เออไขมันไขมันปลาหมึก เอาข่าวปลาหมึก
ครับ
หัวน้ำหอม
ไม่มันเป็นไขมันเลย
ไขมันเลยครับ อ่า ห้าโลกว่า
นิดเดียว ตอนที่เจอนึกว่าสักกิโลกิโลกว่า นี่ขนาดสับทิ้งไปเยอะแล้ว
ทดลองทดไขมัน
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ครับผมอ่าชัดชัยศรีอภรณ์ครับเป็นสมาชิกอบตที่เขาค่ายครับ อ่าวันนั้นเราว่างๆก็เลยนัดกันไปไปลากอวนครับที่หาดอรุโณทัย อ่าพอตกดึกเราก็ อ่าได้เจออำพันทะเลครับที่หาดอรุโณทัยปากน้ำตะโกครับ
โอ้นะแล้ว
ครับ ชุมพรครับ
แล้วแล้ววันนั้น พบตรงไหนยังไงอธิบาย่
อาอยู่ริมทะเลครับ มันมันจะมาเกยอยู่ตรงริมริมอ่า ริมริมป่าพอดี ครับ
ครับ
นึกตอนแรกก็นึกว่าเป็นเป็นโฟม ครับ พอไปเขี่ยดูพอไปสะกิดดูเออมันมันมันติดมือ ก็เลยหยิบมาดูแล้วก็ลนไฟน่าจะเป็นอำมันทะเลครับ
ก็แล้วน้ำหนักน้ำหนักโดยรวม ที่
อ่าช่วงอ่าตอนนั้นยังไม่รู้ก็ประมาณสัก กากากันประมาณสักสามสี่โลเนี่ยครับ แต่พอมาชั่งมันได้ประมาณห้าโลได้ห้าโลครับ
แล้วแล้วมันมีจำนวนเยอะไหมตรงนั้น
อ่าไม่มีครับเห็นก้อนเดียวนี่แหละครับ
ตอนเดียว
ครับด้วยความบังเอิญบังเอิญด้วยครับ
ครับ
ครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นหนุ่มที่โชคดีเลยนะวันนี้นะ
หวังว่าอย่างนั้นครับ
ครับผมได้ข่าวว่าเขาจะจำหน่ายได้เป็นกิโลละหนึ่งล้านบาทเลย
ครับ ครับ
ครับมีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ พูดไม่ออกไม่ออกพูดไม่ออกดีใจด้วยครับ
พูดไม่ออกนะด้วยความ
ครับ
ครับ
อ่า ชุมพรชุมพรครั้งแรกของชุมพรที่เจอ
ก็
อ่า
เราไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอ
เพราะอ่าฝั่งอ่าวไทยนี่ส่วนน้อยว่าจะเจอ
ครับ
จังหวัดชุมพรนี้ส่วนน้อยเลยนะ
ครับ
ครับสุราษฎร์ก็ไม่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 เคยออกข่าว
ก็บอกได้ได้ครับว่าสนใจที่จะให้ คนที่สนใจมา รับซื้อได้ใช่ไหม
ครับผมครับผม
ก็ให้มาตรวจสอบรู้ว่าเออเกรดหรือว่าคุณภาพแค่ไหนครับแล้วก็ติดต่อมาได้ครับ
ก็อยากจะจำหน่ายนะ
ครับ
ครับผม
เอาไว้ก็ไม่รู้ทำอะไรครับต้อง
<laughs> เอาไว้นั่งดูนั่งดูไว้นั่งดู
จำหน่ายได้ก็ดี นั่ง นั่งดูเฉยครับ ครับผม
ลักษณะการเราไปลากอวนเป็นอวนเป็นอวนลากเรือหรือว่าอวนแบบไหนยังไง
อ่า อวนลากเนี่ยครับอวนลากที่ว่าใช้กัน ริมหาดนะครับที่ว่าลากกันสามสี่คนนะครับ
อืม อืม เป็นเป็นอวนลากมือ
อวนลากมือครับ
อืม แล้วแล้วปากนั้นประมาณ ใหญ่ไหมอวนที่ว่าไปลากนี่มันประมาณกี่
อ่าอวนประมาณสักร้อยเมตรได้ครับ
อืมร้อยเมตรแล้ววันนะ
ขนาดความถี่ก็ประมาณสามสามเซนครึ่งสามเซนครึ่ง
แล้วได้ปลามาเยอะไหมวันนั้น
ไม่ค่อยได้ครับวันนั้นได้แต่ปลา
อืม
ปลาเล็กๆครับ
อืม
กับปูไม่ค่อยได้ครับช่วงนั้นน้ำลงครับ
อืม
ไปกันหนุกๆนี่ครับไม่ได้ว่าจะไปหวังว่าจะได้ปลาแต่มันว่างนะครับ
อืมอืม
ครับ ไม่ค่อยได้ไปครับ
อืม
อันนี้ก็หลายเดือนแล้วไม่ได้ไปพอดีว่างก็นัดกันไปครับ
อืมก็เลยได้โชคลาภเลยนะ
ครับ
<laughs> ครับผม
ครับ มันเต็มลัง
เต็มถังนี่แหละ
เต็มถังแจกกันหมดแล้ว
แต่ว่าแจกหมดแล้ว
ได้มาประมาณกี่โล
เต็มถังนี่แหละ
เต็มถังนี่เลย
ก็ประมาณสามสิบ
สามสิบ
สามสิบสี่โลได้สี่สิบโล
สามสี่สิบโลนะครับ
ครับ